สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาแก้ปีของ ตัวนี้นะครับ Xray นะครับ X ตองแปด นะครับหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งตัวนี้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ ความถี่เดิมนะครับก็คือความถี่ถูกเปลี่ยนมาแล้ว นะครับความถี่ถูกเปลี่ยนมานะครับ แล้วก็ เจ้าของเครื่องนะครับอยากได้ สไตล์ตองแปดของ Formula X นะครับอันนี้นะครับอุปกรณ์ที่เปลี่ยนมานะครับตัวนี้คืออุปกรณ์ที่เปลี่ยนมาก็เดี๋ยวจะมาเช็คความถี่เดิมดูก่อนนะครับว่ามันจะประมาณไหน นะครับตัวความถี่ของตัวนี้นะครับแล้วก็จะแก้เป็น แนวของ Formula X นะครับความถี่กลางนะครับส่วน sub นะครับ sub จะทำเป็นให้ ปรับความถี่ได้ลึกๆนะครับแล้วก็นุ่มได้แข็งได้ นะครับเดี๋ยวมาดูว่า มันจะได้หรือเปล่านะครับ ก็มาดูตัวความถี่นะครับจากตัวนี้ นะครับความถี่เดิมนะครับของ เสียงกลางนะครับเสียงกลางบิดสุดทุก volume ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับของเสียงกลางนะครับ ส่วน sub นะครับส่วน sub นะครับตัวนี้จะเป็น sub รวมนะครับถ้าเราเบา volume master นะครับ ชุด sub ก็จะเบาไปด้วย นะครับทีนี้มาดูความถี่ของ sub นะครับมาดูความถี่ sub อันนี้ผมปรับลง ลงสุดนะครับต่ำสุด แล้วก็ปรับขึ้นสุดอ่ามันจะออกประมาณนี้นะครับขยับไม่ค่อยเยอะนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะแก้ใหม่นะครับชุด sub แก้ใหม่ทำให้มันขยับได้เยอะๆเลย นะครับเดี๋ยวมาดู นะครับส่วน volume นะครับ volume ก็จะเป็นเก็บได้ นะครับ volume เก็บได้สังเกต volume เก็บได้นะครับตูดตรงนี้มันจะยาวๆนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเรามาดูหลักการทำงานของเจ้าตัวนี้ก่อน นะครับก็คือ หลักการทำงานนะครับดูไว้เผื่อเป็นแนวทางนะครับในการไล่วงจรหรือว่าในการซ่อมหรือในการแก้ไขดัดแปลง นะครับ สัญญาณนะครับเข้ามาตัวนี้นะครับก็คือ มี ซี ดี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ซี ดี กับ เอ ยู เอ็กซ์ เข้ามานะครับก็จะมาผ่าน volume ตัวนี้สี่ตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ซี ดี ฝั่งฝั่ง R นะครับ ซี ดี แอล เอ ยู เอ็กซ์ R เอ ยู เอ็กซ์ แอล นะครับตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรนะครับมีหน้าที่ ลดสัญญาณที่เข้ามาจากตัวนี้นะครับหน้าที่ของมันเลยนะครับก็คือลดสัญญาณที่เข้ามาจากตัวนี้ ให้เข้ามาที่ในตัว pre มากหรือน้อยนะครับสี่ตัวนี้นะครับ ก็จะแยกเลยว่า เอ ยู เอ็กซ์ แอล เอ ยู เอ็กซ์ อาร์ แล้วก็ ซี ดี แอล ซี ดี อาร์ นะครับก็จะมีสี่ตัว นะครับ เมื่อ เมื่ออสัญญาณผ่านชุดนี้มาแล้วนะครับ ผ่านชุดนี้มาแล้ว ก็จะมาเข้าที่สวิตช์ตัวนี้ นะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็คือสวิตช์เลือก จะให้สัญญาณตัวไหนเข้าไปในเครื่องของ B นะครับ ด้วยการกด เอ ยู เอ็กซ์ หรือ ซี ดี นะครับ อ่า ทีนี้นะครับสัญญาณก็จะมานี้แล้วนะครับ มันก็จะมาเข้าที่ Volume Master นะครับ มาเข้าที่ Volume Master ตัวนี้นะครับจะเป็น อ่า pre รวม pre sub รวม sub รวมหมายความว่ายังไงนะครับ sub รวมหมายความว่า เราเบา volume ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ sub ที่เราเร่งอยู่มันก็จะเบาไปด้วยนะครับ อ่า มันก็จะเบาไปด้วยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า sub รวม นะครับ sub รวม เราเบา volume ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ sub ก็จะเบาไปด้วย ทั้งๆที่เรายังเร่งอยู่ นะครับ พอผ่าน volume ตัวนี้เสร็จนะครับ จะมาผ่านมาเข้าที่ capacitor สองตัวนี้ นะครับ เป็น C coupling สัญญาณนะครับ C coupling สัญญาณหน้าที่ของมันก็คือ กรองไม่ให้ไฟ ดี ซี นะครับ ไม่ให้ไฟ ดี ซี รั่วเข้าตัว ไอ ซี นะครับ รั่วเข้าตัว ไอ ซี นะครับ กรองไม่ให้ไฟ ดี ซี รั่วเข้าตัว ไอ ซี อ่า พอผ่าน C ตัวนี้ นะครับ ผ่าน C ตัวนี้ก็จะมาเข้า ไอ ซี ตัวนี้ ไอ้นี่คือ buffer ชุดแรกนะครับ ก็คือ gain ขยายชุดที่หนึ่ง นะครับ ตัวนี้คือ gain ขยายตัวแรกก่อนนะครับ gain ขยายชุดที่หนึ่งนะครับ ขานี้นะครับจะมาเข้าที่ ขาสามนะครับ ขาสามก็คือจุดนี้ นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะมาเข้าที่ขาห้า นะครับ แล้วออกที่ขาเจ็ดนะครับ อันนี้เข้าขาสามออกที่ขาหนึ่ง นะครับ ออกที่ขาหนึ่ง จากนั้นนะครับ จากนั้นจะส่งไปสองฝั่ง จะส่งไปสองฝั่งนะครับ ฝั่งแรก เป็นฝั่งของเสียงกลางนะครับ เสียงกลางจะส่งไปไหนนะครับ ปีตัวนี้เป็นปีห้าแบนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้คือ อี คิว อ่า คือ ไอ ซี ของชุด อี คิว นะครับ ห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ จากนั้น มันจะส่งมาที่ตัวนี้ นะครับ ไอ ซี ตัวนี้ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ จะส่งมาหา ไอ ซี ตัวนี้ ส่งมาเข้าที่ ขาสามและขาห้า นะครับ เพื่อ ทำการ ทำเป็น buffer ชุด อี คิว นะครับ อันเนี้ยทำ อี คิว เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะส่งกลับมาคืนที่ ไอ ซี ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วมาออกที่ขาหนึ่งนะครับ ออกที่ขาเจ็ด มาผ่าน C ตัวนี้ ผ่าน C ตัวนี้ นะครับ ชุดหนึ่งนะครับ จะวิ่งออกที่ front L front R แล้วก็ rear L rear R นะครับ อีกชุดหนึ่งจะวิ่งมาที่ volume fader นะครับ วิ่ง volume fader เพื่อทำการ ปรับว่าเราจะ ให้สัญญาณออกช่อง front แอล อาร์ หรือว่า rear แอล อาร์ นะครับ หรือถ้าตั้งไว้ตรงกลางก็จะออกทั้งสองนะครับ ทั้ง แอล อาร์ front แล้วก็ แอล อาร์ rear นะครับ อ่า อันนี้ก็คือจบชุดเสียงกลางนะครับ ต่อไปเป็นชุด sub นะครับ ชุด sub ก็ออกที่ขานี้ นะครับ ออกจากขานี้ อ่า ออกจาก ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ออกจาก ไอ ซี buffer ชุดแรกนะครับ สัญญาณนะครับจะนะครับจะออกจาก buffer ตัวนี้นะครับ ก็คือ buffer ตัวแรก นะครับ จะส่งมาที่ R นะครับ อาร์ สี่ศูนย์สาม นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น อาร์ สามศูนย์สาม นะครับ จะเป็น อาร์ สามสามสาม ก็คือ อ่า สามสิบสาม เค นะครับ สามสิบสาม เค มาเข้าที่ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ อันนี้คือ ไอ ซี ที่ทำความถี่ sub นะครับ หรือว่าตัด cross ให้มันเป็น sub นะครับ ไอ ซี ตัวนี้ เมื่อตัด cross เป็น sub เรียบร้อยนะครับ ปรับความถี่ด้วย volume ตัวนี้นะครับ sub frequency นะครับ sub freq เนี่ยนะครับ เมื่อตัดความถี่เรียบร้อยนะครับ จะส่งออกที่อันนี้ส่งออกที่ขาหนึ่ง นะครับ อันนี้จะส่งออกที่ขาเจ็ด ก็คือฝั่ง L กับฝั่ง R นะครับ ส่งออกที่ขาหนึ่งจะมาเข้า ไอ ซี ตัวนี้ อันนี้คือ ไอ ซี sub นะครับ ไอ ซี เกณฑ์ขยายของ sub นะครับ ส่งมาแล้วก็มาเข้าที่ขาสามกับขาห้า นะครับ ขาสามกับขาห้า แล้วก็ออกที่ขาเจ็ด แล้วก็ขาหนึ่ง นะครับ การที่จะเพิ่มเกณฑ์ขยาย sub นะครับ การที่จะเพิ่มเกณฑ์ขยาย sub เราสังเกตถ้า เราดูขาหนึ่งนะครับ ดูขาหนึ่งกับขาสอง นะครับ เราดูตัวต้านทานตัวไหนที่มันต่อระหว่างขาหนึ่งกับขาสองนะครับ ต่อคอมกัน เราเพิ่มตัวนั้นขึ้นนะครับ เพิ่มค่าตัวนั้นขึ้น ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ขาเจ็ดกับขาหกนะครับ เราก็ไล่ดูว่าตัวต้านทานตัวไหนที่มันคล่อมระหว่างขาเจ็ดกับขาหกอยู่ นะครับ ให้เพิ่มค่าตัวนั้นขึ้นนะครับ แต่ถ้าเพิ่มเพิ่มมากนะครับ ก็จะมีเสียงซ่าหรือแตกหรือผ้านะครับ ก็ เพิ่มจากเดิมก็สมมุติว่าของเดิมมัน สิบ เค เราเพิ่มประมาณ สิบห้า เค ดู นะครับ อันนี้ก็คือการไล่วงจรนะครับ ชุด sub sub นะครับ ก็จะออกตรงนี้ นะครับ ก็จะออกตรงนี้นะครับ โดยผ่าน C coupling สัญญาณ สอง ตัวนี้ นะครับ แล้วก็มาออก sub นะครับ มาดูต่อนะครับ ในเมื่อเราจะต้องการนะครับ แก้ความถี่เป็นให้เหมือน ฟอร์มูล่าตองแปดนะครับ มาดูความถี่ของ ฟอร์มูล่าตองแปด นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่คือความถี่ของ ฟอร์มูล่าตองแปดนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย มีห้าลูกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามกับสี่นะครับ จะอยู่ติดกันนะครับ อันนี้คือความถี่เดิมของ ฟอร์มูล่าตองแปด นะครับ จะต้องทำให้มันออกประมาณนี้นะครับ ใกล้เคียงที่สุด นะครับ ปีตัวนี้นะครับ เจอ นะครับ เจอความถี่เวลาเราตั้งแฟลชนะครับ เวลาเราตั้งแฟลชทุกตัว นะครับ ตั้งแฟลชทั้งห้า band นะครับ มันจะมีความถี่ที่ปลายแหลม นะครับ ตกเนี่ยนะครับ ความถี่ที่ปลายแหลมตกอย่างนี้เลย นะครับ ทั้งทั้งที่ความถี่ที่เราปล่อยออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะปลดตัวนี้ออก มันจะขึ้นเต็มแบบนี้นะครับ ดู อ่า มันจะขึ้นเต็ม แต่ แต่พอเราต่อนะครับ ต่อสัญญาณเข้า นะครับ ความถี่ที่ปลายแหลมนะครับ ตก อ่า นี่นะครับ สังเกต นะครับ มันจะตกเนี่ยนะครับ ตรงนี้หายไปเลย นะครับ ตกหายไปเลย นะครับ สาเหตุนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะชี้จุด นะครับ ชี้จุดนะครับ สาเหตุนี้นะครับ เกิดจาก C ตัวนี้นะครับ C ตรงนี้นะครับ C หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ C สองศูนย์หนึ่ง นะครับ มันต่อ มันต่อสัญญาณที่ออกจาก อ่า C coupling แล้วมันต่อลงกาวนะครับ ถ้าเราอยากให้มันออกเต็มนะครับ แหลมออกครบทั้งหมดทุกความถี่ นะครับ ออกเท่ากันทุกความถี่นะครับ ปลด C ตัวนี้ออกนะครับ ปลดออกเลยนะครับ ดูนะครับ มาดูความถี่ นะครับ ขึ้นเต็มแล้วก็ขึ้นเรียบแล้ว นะครับ ดูนะครับนี่นะครับ ขึ้นเต็มและขึ้นเรียบ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ สามารถปลดออกได้เลยนะครับ มันจะทำให้เสียงแหลมนะครับ ตรงปลายหายไป นะครับ โอเคนะครับ ชุดเสียงกลางก็แก้เรียบร้อย นะครับ มาดูความถี่นะครับ ว่ามันจะใกล้เคียงหรือเปล่า นะครับ ดูนะครับ ลูกขึ้นลูกที่หนึ่งนะครับ ลูกสอง สาม สี่ ก็ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ตัวนี้นะครับ ผมขยับอยู่หนึ่งจุดนะครับ ขยับหนึ่งจุด แล้วก็แก้ปลายแหลมที่มันตกนะครับ ที่ตามที่ผมบอกให้ถอดออกนะครับ ตัว C ออก แล้วก็แก้หนึ่งจุดก็คือจุดตรงนี้ นะครับ ตัวเดิมนะครับ มันจะมาทับกับตรงนี้ นะครับ ทีนี้ขยับจุดที่สี่นะครับ จุดที่สี่ขึ้นมานะครับ หน้าตามันจะออกคล้ายกันเลย นะครับ คล้ายกัน จุดที่สี่นะครับ ก็คือจุดไหน นะครับ นี่นะครับ ผมยกตัวต้านทานค่า ยี่สิบเจ็ด เค ออกนะครับ สองตัวนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด เค ออก แล้วก็ลงค่า สิบห้า เค ลงไปนะครับ ค่าความถี่มันก็จะขยับ ขยับเข้ามาหาตัวที่สามนะครับ ตัวที่สี่จะขยับเข้ามาหาตัวที่สาม นะครับ แค่นี้ก็หน้าตาก็คล้ายกันแล้วนะครับ ของ Formula นะครับ ส่วนชุดซับนะครับ ชุดซับก็คือ ตัวนี้แยกซับนะครับ ตัวนี้แยกซับ ผมก็จะยก R นะครับ R สี่ศูนย์สาม นะครับ กับ R สามศูนย์สาม ร้อยออกนะครับ แล้วก็เอาไปต่อใต้ ชุดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ขากลางทั้งสองฝั่งนะครับ ต่อขากลางก็คือสองฝั่งก็คือเป็น แอล อาร์ นะครับ โดยมีตัวต้านทาน สามสิบสาม เค นะครับ ต่อโยงเข้ามาใส่ ที่จุดนี้ นะครับ จุด จุดฝั่งนี้นะครับ จุดฝั่งนี้ แล้วก็จุดฝั่งนี้ นะครับ จุดฝั่งนี้ กับ จุดนี้ นะครับ อ่า ส่วนการแก้ความถี่ sub นะครับ มันจะซับซ้อนนะครับ มันจะซับซ้อนก็คือผมจะแก้ให้มันปรับกว้างแล้วก็แคบได้นะครับ แต่ผมน่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่ามันมันมีหลายจุดนะครับที่ต้องแก้ไขชุด sub นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเอาก็แล้วกันนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ ชุด sub ก็แก้เรียบร้อยนะครับ ชุด sub แก้เรียบร้อยก็คือแก้จากที่เป็นสเตอร์นะครับทำให้เป็น mono เพื่อที่จะเอา volume อ่า volume ตัวนี้นะครับ volume ปรับความถี่มาใช้งานนะครับ เพื่อทำให้มันลดต่ำสุดแล้วก็สูงสุดอ่าปรับกว้างๆได้นะครับ มาดูนะครับ อันนี้คือ sub นะครับ ตัวสีน้ำเงิน สีน้ำเงินคือ sub นะครับ เดี๋ยวผมจะเบานะครับอ่าอันนี้ต่ำสุด ส่วนตัวนี้ก็สูงสุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็มาฟังเสียงนะครับตัวนี้นะครับผมลืมอัดคลิปนะครับ ก่อนที่จะทำนะครับ ก็คือลืมบันทึกเสียงก่อนที่จะก่อนที่จะทำแล้วก็หลังทำนะครับ อันนี้ลืมก็คือมาฟังตอนที่ทำเสร็จเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้บันทึกลงคอมพิวเตอร์นะครับ โดยใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ ตัวนี้มันลืมนะครับ
เสียงครุยครวญหวนมากับลม ที่สะอื้นฟื้นระทมค่ำคืนฟื้นคมใจเหงาคลุยครางครวญพี่หวนกันหนึ่งถึงเจ้าฟังเสียงริ่งรีดร้าวพี่ยิ่งเศร้าไม่ไหวน้องจากนาหายหน้าจากจรสู่กรุงเทพมหานครตัดรอนมิตอบจดหมายได้ข่าวดีเจ้าฟ้าเจดีย์ชาวไร่ลืมรักเก่าเราไว้สิ่ง เยื่อใย ลืมลง โอ้ เจ้ากลอยดาวน้อยบ้านนา จากดอกยา ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวไผ่กลางเคล้าลมอ่อนโอน ต้นตาลเดียวสุดฟื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง ครุยบรรเลงเจ้ารักฟังเพลงพี่บางกลอยเอ๋ยอย่าลาร้างหนุ่มเดิมบางสุพรรณหลง คอย โอ้ เจ้ากลอยดาวน้อยบ้านนา
สำหรับคลิปนี้นะครับ แก้ปีตัวนี้นะครับ ปีที่เป็น X นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ